เราก็ในการ spoil กันอีกเช่นเคยนะแล้วอันนี้ก็แบบในแกนดั้มกันอยู่นะเอ้ยพี่ยังไม่มีแกนดั้มหรอจริงๆยังหรอกนะในแกนดั้มที่อยู่ในภาคนี้คือแกนดั้ม Iron-Blooded Orphans พี่ยังไม่จบหนีภาคนี้หรอยังและตัวที่อยู่ในการพูดถึงวันนี้ก็จะเป็นตัว VR 08 Re 052 Helmwige Reincar นั่นเองหรือก็คือ Helmwige Gray นั่นแหละเดี๋ยวย้อนรอยกลับไปในตัวของแกนดั้มเกมเกิดเดย์ก่อนในช่วงที่มีการต่อสู้สงครามระหว่างเทคดันกับกราฮอนปะทะกันนั้นก็ได้มีการต่อสู้ของตัวแกนดั้มเฟรมกันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะแต่เพียงแค่ว่ามันคนละที่กันแล้วในตอนนั้นก็มีตัวเกมเกอร์เด็กได้เข้ามาช่วยเหลือวาทอนให้ไปต่อสู้แล้วก็เปลี่ยน feel กันต่อสู้ไปเลยก็คือสายวาคิรี่ปะทะกับตัวแกนดั้มเฟรมแล้วหลังจากจบการต่อสู้ครั้งนั้นปั๊บแล้วหุ่นตัวนี้มันก็ได้มีการหายไปแล้วหุ่นตัวนี้ได้มีการหายไปไหนมันไม่ได้หายครับหุ่นตัวนี้ได้มีการนำเอาเก็บไว้ที่ฐานทัพของกลาฮอนและนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อให้มันมีหลากหลายและประสิทธิภาพของมันได้ดีขึ้นแล้วก็เหมาะกับการใช้งานของนักบินคนใหม่เขานั่นเองโดยคนที่นำเอาไปนั่นก็คือตัวของนักบินที่เป็นเกมเมอร์เด็กหรือก็คือแม็กกิลิสฟอริสนั่นเองทำไมแม็กกิลิสเขาถึงไม่ขับขึ้นหุ่นตัวเกมเกอร์เด็กเขาต้องขึ้นเป็นผู้นำของตระกูลฟอริสเพราะถ้าเกิดหุ่นออกไปได้ปั๊บเอาแล้วเฮ้ยมันถูกสงสัยแล้วเดี๋ยวจะแผนแตกเอาเพราะเขาก็มีแผนที่จะก่อปฏิวัติเพื่อทำให้การฮอนมันดีขึ้นมันก็เลยต้องจำเป็นต้องโยนหุ่นให้ไปกับนักบินคนอื่นแล้วก็ปรับปรุงให้เหมาะกับนักบินคนนั้นแล้วตัว Helmwige Reincar หรือตัวเฮลวี่มันมาจากไหนหลังจากที่เข้าสู่ซีซั่น2ในตอนที่เทดันนั้นได้มีการขุดค้นพบตัวเฮามัสหรือก็คือ Mobile Armor นั่นเองนะเขาก็ได้นำเอาหุ่นตัวเนี้ยเกมเกอร์เด็กเนี่ยไปพัฒนาต่อโดยคนที่เอาไปพัฒนาก็คือเจ้าตัวของนักบินหรือคือแมกกิลิฟอริสเนี่ยแหละเอาไปพัฒนาและปรับโฉมเปลี่ยนชื่อหุ่นเปลี่ยนอะไรใหม่เพื่อให้เหมาะกับนักบินคนใหม่นั่นเองนะจุดเด่นหรือถูกออกแบบของหุ่นตัวนี้นะหุ่นตัวนี้ถูกเน้นให้ป้องกันแล้วก็มีความถึกทนและกำลังที่ในการใช้งานอาวุธหนักเท่าที่ตัว Valkyrie Frame นั้นมันจะใช้ได้ส่วนในของ cockpit นั้นจะไม่ได้มีการถูกเสริมอะไรเลยก็ยังเป็นตัวโครงเดิมเหมือนเดิมทุกประการรวมทั้งตัวโครงเฟรมมันด้วยเช่นเดียวกันเลยและถูกใช้เป็น unit คุ้มกันมันก็คือแท้งดีๆนี่เองนะแต่เป็นแท้งแบบกระจอกอะและหุ่นตัวนี้ก็ได้มีการออกแบบการในครั้งแรกในช่วงที่เทวดาได้มีการขุดค้นตัวเฮามัสและได้เกิดการต่อสู้ปะทะกันนั่นเองแล้วนักบินที่ขับหุ่นนี้ก็ได้เอาหุ่นนี้ออกไปช่วยเหลือโดยในช่วงแรกที่ได้มีการดีไซน์ออกแบบและออกไปปรากฏตัวครั้งแรกนั้นก็คือจะมีการติดตั้งเกราะเอาไว้แล้วก็ใช้ดาบขนาดใหญ่และในส่วนเท้าจะมีตัวแง่งๆออกมาตามปกติเหมือนหุ่นทั่วไปเลยอาวุธหลักของฟอร์มนี้จะเป็นดาบขนาดใหญ่แล้วก็ตรงส่วนหัวที่เป็นเขาสามารถใช้ในการปล่อยกระแสไฟฟ้าและพุ่งแทงใส่ศัตรูได้หลังจากที่จบสงครามกับเฮามัสเสร็จปั๊บก็ได้การปรับปรุงและดัดแปลงใหม่อีกรอบโดยจุดที่ดัดแปลงนั้นจะมีตรงส่วนเท้าที่เป็นทรงกลมและเพิ่ม thruster ไว้ที่เท้าเพื่อให้คล่องแคล่วได้มากขึ้นในการก่อกบฏของตัวแมกเกลิสและถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น V08 Re 0526 Heavy Grey Car โดยเพิ่มเติมเกคาขึ้นมา โดยเกลคานั้นย่อมาจากเล็กคานิก แล้วหลังจากที่ซ่อมแซมปรับปรุงอะไรเสร็จก็ได้มีการออกไปต่อสู้กับตัวแกนดั้มเฟรมและได้ถูกทำลายโจมตีเข้าส่วน cockpit ของนักบินโดยตรงทำให้นักบินนั้นได้เสียชีวิตไปและนะ cockpit ก็ถูกทำลายและตัวหุ่นก็ได้คือขาดครึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนขับหรือคนอื่นเนี่ยอยากจะเอาหุ่นตัวนี้ไปใช้ ก็เพียงแค่ว่าซ่อมตรง cockpit แล้วก็เอาทั้งส่วนมาเชื่อมต่อเข้าอะไรกันใหม่ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีเลย ลักษณะพิเศษของตัว Heavy Grey Car ก็คือสามารถพับเข่าด้านหน้าเพื่อใช้แทงหรือปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ โดยที่หน้าอกจะเลื่อนกระบังหน้าขึ้น อาวุธหลักของ Heavy Grey Car นั้นจะเป็นดาบขนาดใหญ่ ถูกเรียกว่า Buster Sword ที่เกาะเอวด้านหน้า เพื่อในเรื่องของ sub arm หรือแขนเสริมที่จะมีการยืดออกมาในกระบังหน้า เพื่อช่วยในการถือดาบและกระบองสั้น นักบินของหุ่นนี้คืออิซึรุกิ คามิเซ เป็นคนสนิทและยังเป็นแขนขวา แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์ภักดีต่อแมกกริสมากๆ กระทั่งยอมตายให้กับแมกกริสก็ยังได้เลยครับ เพื่อให้แมกกริสได้สานความฝันหรือก็คือเป้าหมายที่เขาต้องการจะทำ เขาเกิดที่อาณานิคมที่สภาพแวดล้อมนี่เลวร้ายมาก เลวร้ายยังไงก็คือ มันจะล้อมไปด้วยพวกสงครามพวกฆ่าฟันอะไรพวกนี้แหละ ก็คือแบบโหดร้ายมาก เพราะนั้นเขาก็เลยไม่เกรงกลัวที่จะต่อสู้รวมทั้งตายด้วยเช่นเดียวกัน ของเล่นของหุ่นตัวนี้จะเป็น HG 1:44 Heavy Grey Car ข้อมูลของหุ่นก็จะมีประมาณเท่านี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันในคลิปหน้าเราอยู่ในการ spoil ตัวอะไรก็มาติดตามรับชมกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย